สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง ไดม่อน ชาแนล นะครับทุกคน มื้อนี้นะครับ นอนตื่น ประมาณเที่ยง ตอนนี้เวลาของเกาหลีเที่ยง ตื่นมาเปิดหน้าต่างเบิ่งเอ้าหิมะตก พยากรณ์มันบอกอยู่แล้วว่าหิมะสิตกเนาะ ก็เลยมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งตอนนี้ขาวเลย อักลากเลยตอนนี้ หิมะส่งท้ายปีครับพี่น้อง ตกสองมื้อ วันที่สามสิบกับสามสิบเอ็ด ส่งท้ายปีครับตกหลาย พยากรณ์มันขึ้นก็นึกว่า มันขึ้นเป็นฝนแต่ว่ามันก็เปลี่ยนมาเป็นหิมะเนาะเพราะว่าตอนนี้ ช่วงหน้าหนาว หิมะตก ฝนก็บ่ค่อยมีใจก็อยากให้ฝนน่ะตกให้มันละลายหิมะเก่าออกมันหนาวพี่น้องไงหนาวคักหิมะ ในคลิปนี้ผมสิมาถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่ง บางเทื่ออยู่ประเทศไทย ก็พากันจากเบิ่งเนาะ แต่อยู่นี่บ่ค่อยมักปานใดครับพี่น้องไปเบิ่งกันเลยไป
Happy New Year, let's make it count. Leave the past behind. Leave no doubt. Ooh, yeah. When there's a sea.
นี่นะครับทุกคน หิมะตกตอนนี้ได้ประมาณสัก เกือบชั่วโมงนึงแล้วครับนี่ครับทุกคน ขาวอากลากเลยครับ เห็นป่ะเห็นเม็ดหิมะลงป่ะมองเด้อ เห็นป่ะ เป็นเกล็ดน้อยๆแล้วก็ ที่มีเพิ่นก็มากวด หน้าบ้านไผหน้าบ้านมัน เบื้องต้นไอ้ต้นสน แต่ว่ามันยังบ่หลายดอกตอนนี้ เบื้องต้นสน อันนี้ก็ หน้าบ้านผม ก็บ่มีไผบอกหรอกครับแต่ว่าก็รับผิดชอบ ช่วยกันนะครับ เห็นไหมพี่น้อง อุ้ย หลังคาขาวอากลากเบิ่งเฮือนคน ปานใน ปานอยู่น้ำมัน ซีรีส์เนาะคันผู้ใดได้เห็นของจริงมันก็งามงามทุกหม่องหั่นล่ะ แต่ว่าสถานที่ท่องเที่ยวเขาก็คือสิงามคัก มื้ออื่นนี่ผมก็สิ ว่าสิไปหาเที่ยวอยู่มื้ออื่นนี่ แต่ว่าเบิ่งหิมะก่อน เบิ่งเด็กน้อยเอาเล่นหิมะ ถ่ายเพิ่นบ่ได้ครับคนเกาหลีนักถ่ายเอา เพิ่นสิให้ นี่มาถ่ายบรรยากาศแถวๆบ้านให้เบิ่งครับตื่นนอนมา เป็นไงพี่น้องงามบ่ บ่ได้ลงคลิปโดนเห็นคลิปหิมะก็เลยมาถ่ายให้เบิ่ง อืมพี่น้อง นี่ครับคือหิมะ นี่ครับ มันก็เป็นคือเกล็ดน้ำแข็งไงล่ะพี่น้อง เป็นคือน้ำแข็ง อืม คือน้ำแข็งใสบ้านเฮาเนี่ยล่ะพี่น้องเลย แต่ว่านี่เทวดาเฮ็ดครับ เทวดาเฮ็ด เบิ่งเนาะโอ้ยเบิ่งน้ำต้นสนเบิ่งมันเกาะเด้อ งามคักเด้อพี่น้อง ถ้ามันเกาะ มันเกาะมันงามคักเด้ แต่ตอนมันตกก็บ่ค่อยเห็นดอกเบิ่งท้องฟ้าเด้อพี่น้อง ท้องฟ้าสิเป็นสีเทาๆครับถ้าหิมะตกนี่ ท้องฟ้าจะเป็นสีเทา มันบ่แม่นอั่น คือเมฆฝนสิมาเด้ ฝนสิตกเมฆฝนมานี่ก็คือ เป็นดำ ดำมืดเลยเนาะอันนี้สิเป็นสีเทาๆ แล้วก็อากาศ อากาศก็บ่ติดลบเด้พี่น้องเด้หิมะสิตกนี่ ประมาณหนึ่งองศาสององศาถ้าติดลบก็ประมาณ บ่ติดเลยล่ะศูนย์องศานี่แหละพี่น้อง เห็นบ่ครับนี่ อันนี้ก็ถือว่าตกหลายในรอบ ในรอบเดือนที่ ที่มันตกแล้วครับในรอบเดือนหน้าหนาวนี่แหละที่มันตกแล้ว ตกฮ้อนมื้ออื่นพุ่นน่ะพี่น้อง แต่ว่ามันสิขึ้นฝนยามบ่ายก็จะให้ฝนตกนั่นล่ะละลายออกไปแต่มันหนาวเด้เห็นบ่พี่น้องนี่ ขนาดซ้ำนี่ยังงามเลยเห็นบ่พี่น้องงามบ่พี่น้องว่า ซ้ำนี่ยังงามอยู่เด้นี่ ขนาดแถวบ้านผมถ้าไปสถานที่ท่องเที่ยวนี่ก็คืออุ้ยสุดยอดเลยผมว่านี่ บางคนก็ อยากรู้เนาะครับพี่น้องว่าหิมะตกมันเป็นแนวใดก็ คล้ายๆฝนตกลิ้นบ้านเฮาครับพี่น้อง คือกัน แต่ว่าแค่ อันนี้มันเป็น เกล็ดน้ำแข็งตกลงมาซื่อๆครับ คล้ายๆฝนตกลิ้นนั่นแหละมันบ่ได้ตกแบบแห้งๆเป็นก้อนใหญ่ๆนะครับ บางเทื่อก็เห็นเป็นก้อนใหญ่ๆแต่มันบ่ค่อยเห็นดอกครับ ส่วนมากสิตกซ้ำนี่ล่ะ แต่ว่าตกโดนมันก็เลย ท่วมขึ้นมา เป็นเม็ดน้อยๆคือฝนตกลิ้นนี่ล่ะ บ่ต่างกันดอกแค่เปลี่ยนจากน้ำเป็นน้ำแข็งเท่านั้นแหละครับ เป็นจั่งใดครับพี่น้องหิมะตก อันนี้แปรงตะฟันได้หนา <laughs> ได้ล้างอยู่ออกมาเลยมาเบิ่ง งามบ่พี่น้องงามบ่ มันตก มันตกหน่อยแล้วเด้นี่ เช้านี้มันตกหลายกว่านี้อยู่แต่ผมตื่นบ่ทัน นี่ครับพี่น้อง คือน้ำแข็งใสบ้านเฮานี่ล่ะ นี่ โอ้เต็มหัวเลย เอาครับพี่น้อง คลิปนี้ผู้ใดมักก็ กดไลค์กดแชร์ไปเด้อครับ คลิปบ่ได้ใช้เวลาโดน อยากถ่ายให้พี่น้องเบิ่งซื่อ ถ่ายหิมะให้พี่น้องเบิ่งซื่อ อ่าสำหรับมื้อนี้ ช่อง ไดม่อน ชาแนล ลาไปก่อนครับพี่น้อง สวัสดีครับ